ผ่านอะไรมาบ้างย้อนงานแสดงเรื่องแรกของเหล่าซุปตาร์แดนกิมจิ ก่อนจะขึ้นแท่นพระเอกนางเอกซุปตาร์แดนกิมจิ แน่นอนว่าพวกเขาและเธอต้องเริ่มต้นจากหนึ่ง ก่อนลับฝีมือผ่านงานแสดงมาไม่น้อย วันนี้เราจะมาย้อนดูผลงานเรื่องแรกกับเรื่องล่าสุดของพวกเขากัน หนึ่ง อีมินโฮ Secret Campus เมื่อปี สองพันสาม คืองานแสดงเรื่องแรกของเขา ส่วนเรื่องล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบ The King Eternal Monarch สอง พัคชึนเย จากสาวน้อยในซีรีส์เรื่อง Stairway to Heaven เมื่อปี สองพันสาม สู่นางเอกเต็มตัว ซึ่งงานแสดงเรื่องล่าสุดก็คือ The Myth ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สาม กงยู หนุ่มน้อยใสๆในซีรีส์ School Four เมื่อ สองพันหนึ่ง สู่บทบาทสุดเข้มในซอบกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สี่ ซงจุงกิ จากตัวประกอบในเรื่อง A Frozen Flower ในปี สองพันแปด ได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกค่าตัวแพงที่สุดในซีรีส์ Vincenzo เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ห้า ซงฮเยคโย ย้อนไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เธอรับบทตัวประกอบเป็นนักเรียนในเรื่อง First Love ทุกวันนี้ซงฮเยคโยคือนางเอกซุปตาร์ และผลงานล่าสุดของเธอคือเรื่อง Encounter เมื่อปี สองพันสิบเก้า หก พัคโบยอง บทบาทนางเอกหน้าหวานคนนี้คือชาอารังในซีรีส์ Secret Campus เมื่อปี สองพันสาม ส่วนเรื่องล่าสุดคือ Dome at Your Service ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด